เรามาดูเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ ข้อ 3 เราค้างไว้ที่ข้อ 3 เนาะ มีชาย 3 คนหญิง 3 คนนำมายืนเป็นวงกลม จะมีกี่วิธีที่สามารถจัดให้ชายยืนติดกันหมดและหญิงยืนติดกันหมดได้กี่วิธี ยืนเป็นวงกลม ครูใส่วงกลมไว้ให้เห็นชัดเจน ต้องการชาย 3 คนยืนติดกัน แล้วก็หญิง 3 คนยืนติดกันก็คือชายชายชายหมดเลย เพราะฉะนั้นครูสามารถใช้วิธีการ มัดเป็นก้อนไว้ได้ ชายยืนติดกันหมด 1 ก้อน หญิงยืนติดกันหมด 1 ก้อน เราสามารถที่จะสลับไอ้ก้อน 2 ก้อนนี้ได้ทั้งหมดกี่วิธีคะ ในวงกลมก็จะเป็น2ลบ1แฟกวิธี นี่คือสลับก้อนชายหญิง ก็คือ 1 วิธีนั่นเอง เพราะมันไม่ได้มีตัวอื่นมาเลี้ยงด้วย ต่อไปก็คือสลับผู้ชาย เมื่อมีผู้ชาย 3 คนยืนเรียงกัน เพราะนั้นผู้ชาย 3 คนนี้สามารถสลับเปลี่ยนที่กันได้คือ3แฟก และผู้หญิงก็เหมือนกันเช่นเดียวกันก็เปลี่ยนที่กันได้ก็เป็น3แฟกวิธี คิดเลขออกมาได้ 36 วิธีนั่นเอง ข้อ 4 ในการประชุมนักศึกษามหาวิทยาลัย 4 แห่งประกอบด้วยจุฬา 2 คน มหิดล 2 คน ธรรมศาสตร์ 2 คน ศิลปากร 2 คน ถ้าในการประชุมครั้งนี้จัดให้นั่งรอบโต๊ะกลม โดยจะมีกี่วิธีสามารถจัดได้ถ้านักศึกษามหาวิทยาลัยเดียวกันนั่งติดกันก็คือจุฬา 2 คนนั่งติดกัน จุฬา นั่งติดกัน มหิดลนั่งติดกัน ธรรมศาสตร์นั่งติดกัน แล้วก็ศิลปากรนั่งติดกัน เพราะฉะนั้นครูก็จะแบ่งออกเป็น 4 ก้อนด้วยกัน 1 2 3 แล้วก็ 4 ก้อน 4 ก้อนนี้เนี่ยสามารถเอามาเรียงเป็นวงกลมเนี่ยก็คือ4ลบ1 factorial เสร็จเรียบร้อยแต่ละก้อนเนี่ยก็สามารถสลับที่กันได้อีกก็คือ จุฬาสลับได้2แฟก มหิดลก็สลับได้2แฟก ธรรมศาสตร์2แฟก แล้วก็ศิลปากร2แฟก แล้วคิดเลขออกมานะคะนักเรียนก็จะได้ทั้งหมด เท่ากับ 96 วิธี ต่อไปข้อ 5 จะมีกี่วิธีในการจัดหญิง 6 คนชาย 4 คนนั่งรอบโต๊ะกลม โดยไม่มีชาย 2 คนใดที่นั่งติดกันเลย ถ้าไม่มีผู้ชายนั่งติดกันเลย แปลว่าเราจะเอาผู้ชายแทรกทีหลัง เราจะจัดผู้หญิงกันลงก่อนเนาะ เราก็จัดผู้หญิงลง 6 คน 6 ที่ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ผู้หญิงลง 6 ที่ fix ผู้หญิงไว้ 1 คน คนไหนก็ได้เราก็ fix ไว้ 1 คน เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเรียงผู้หญิงก่อน ก็จะเป็น6ลบ1 factorial เสร็จเรียบร้อยจัดผู้ชายลง ไม่ติดกัน ผู้หญิงผู้ชายก็จะลงนั่งได้ มีที่ที่สามารถลงได้ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ที่ มี 6 ที่แต่มีผู้ชาย 4 คน เราจะเรียงสับเปลี่ยนโดยใช้ permutation ก็ได้นะคะ ก็มี p 6 เรียง 4 มี 6 ที่เอามาเรียง 4 ที่ หรือจะเลือกทีละคนให้ผู้ชายเลยก็คือผู้ชายคนที่ 1 เลือกได้ 6 วิธี คนที่ 2 ก็เลือกได้ 5 วิธี คนที่ 3 เลือกได้ 4 แล้วก็คนที่ 4 เลือกได้ 3 วิธี 2 วิธีนี้เป็นไงกัน 2 วิธีนี้มันเท่ากันนะ ได้คูณเลขมาแล้วได้ 43,200 วิธี ต่อไปข้อ 6 มีชาย 12 คน หญิง 12 คนนำมายืนเรียงเป็นวงกลม และยืนสลับกันระหว่างชายหญิงจะได้กี่วิธีเมื่ออันแรกก็คือสลับกัน 3 ต่อ 3 3 ต่อ 3 เราก็ทำไปแล้ว โอเค ถ้าเป็นชาย 3 หญิง 3 ชาย 3 แล้วก็หญิง 3 ชาย 3 หญิง 3 ชาย 3 ชาย 3 หญิง 3 สลับกันหน้าตาแบบนี้เราก็คือทำเหมือนเดิมก็คือมีการ fix 1ที่ใช่ไหม fix ผู้ชาย 1 ที่ ผู้ชายก็จะเหลืออีกทั้งหมดกี่คน 11 คนก็จะสลับได้ 11 factorial แต่ผู้ชายคนที่ fix เนี่ยสามารถยืนได้ทั้งหมด 3 ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ 1 2 หรือว่า 3 แล้วก็จะคูณ 3 เพิ่มเข้าไป แล้วก็ผู้หญิงมีทั้งหมดกี่คน 12 คน 12 คนก็จะสลับได้อีก 12 fact วิธี โอเค ถ้าสลับกัน 4 ต่อ 4 4 ต่อ 4 อ่ะ ก็ลักษณะเดียวกัน ยืนเป็นวงกลม ผู้ชาย 1 คน fix 1 ที่ แต่ว่าผู้ชายมันจะเรียงกัน 4 คน ไอ้ที่ fix เนี่ยมันสามารถเลือกได้ 4 ที่ด้วยกัน คนเนี้ย คนที่ fix เนี่ยยืน 4 ที่ด้วยกันได้ เพราะนั้นเราก็จะได้ 4 วิธี คูณกับผู้ชายที่เหลือ เหลืออีก 11 คนก็ 11 fact แล้วก็คูณกับ 12 fact ผู้หญิง เช่นเดียวกัน 6 คน 6 คนก็ได้อะไรคะ ไม่เขียนแล้วเนาะ 6 คนก็จะเป็น 6 คูณด้วย 11 fact คูณกับ 12 fact โอเค ต่อไปข้อ 7 มีชาย 6 คน หญิง 6 คน เด็กอีก 6 คนเพิ่มจำนวนขึ้นมา นำมายืนเป็นแถวในแนววงกลม โดยยืนสลับที่กันประเภทต่อประเภท ประเภทต่อประเภทในที่นี้ก็คือชายต่อหญิงต่อเด็ก เด็กต่อหญิงต่อชาย อะไรประมาณนี้ เราสามารถที่จะสลับได้กี่วิธีเมื่อสลับเป็นแบบ 1 ต่อ 1โอเค สลับ 1 ต่อ 1 ได้กี่วิธีคะ เราก็จะสลับโดยที่สลับประเภทก่อน มี 3 ประเภท 3 ประเภทเราจะใช้เป็นชาย เป็นหญิง หรือเป็นเด็ก เรียงรอบวงกลมก็ได้ มันก็จะเป็นเท่าไหร่ 3 ลบ 1 factorial เสร็จเรียบร้อย เราไม่รู้เราจะเพิ่มชาย หญิง แล้วก็เด็ก หรือว่าชาย แล้วก็เด็ก แล้วก็หญิง ใช่ไหม แล้วก็ fix ผู้ชาย 1 ที่ไว้ ผู้ชาย 1 ที่ fix ไว้ เสร็จเรียบร้อย ผู้ชายเหลือกี่คน ผู้ชายเหลือ 5 คนก็เป็น 5 fact ผู้หญิงกี่คน ผู้หญิง 6 คนก็ 6 fact เด็ก 6 คนก็ 6 fact อันนี้อันแรกนะคะ ต่อไป อันที่ 2 สลับทีละ 2 2 2 2 ก็จะเหมือนกัน ก็คือมีการ fix ว่าผู้ชายสมมติผู้ชาย fix ไว้แต่ว่ามันมีชาย 2 คนเพราะนั้นชายก็ยืนได้ 2 ที่ชายที่ fix ยืนได้ 2 ที่ทีนี้สลับรูปแบบก็คือชายหญิงเด็กเด็กหญิงชายชายเด็กหญิงพวกนี้ก็คือเรียงเป็นวงกลมก็สลับได้3 ลบ 1 factorial แล้วก็ผู้ชายที่เหลือคือ5 คนก็5 fac ผู้หญิงที่เหลือ 6 คนก็6 fac เด็ก 6 คนก็6 fac ทำนองเดียวกันถ้าสลับ3ต่อ3ก็จะเป็น3คูณด้วย3ลบ1 factorial แล้วก็5 fac 6 fac 6 fac ง่ายไหม ข้อ8ข้อ8นะคะสลับมีลูกบอล4สีสีละ6ลูกลูกบอลทุกลูกแตกต่างกันทั้งหมดนำลูกบอลทั้งหมดมาเรียงเป็นวงกลมสลับได้กี่วิธีอันนี้ก็ทำนองเดียวกันเราสลับสีแดงเขียวเหลืองน้ำเงินน้ำเงินเหลืองเขียวแดงอะไรลงไปในวงกลมมันจะสลับได้ทั้งหมด4ลบ1 factorial fix ลูกบอลลูกแรกไว้ลูกบอลสีแดงสมมติ fix ลูกบอลสีแดงไว้ แดงที่เหลือก็จะเหลือแค่5ลูกมันก็จะเป็น5 fac สีอื่นๆก็จะเป็น6 fac 6 fac และก็6 fac มีทั้งหมด4อย่าง4อย่างก็จะเป็น5 fac 6 fac 6 fac 6 fac ใน4อย่างนะคะทีนี้ตัวต่อไป2สลับ2 2ก็คือทำนองเดียวกันก็คือมีแดงคู่แดงแดง2ลูกแตกต่างกันเพราะนั้นแดงนี่สามารถเลือกที่ได้2ที่ แล้วก็สลับของสลับสีทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น4ลบ1 factorial ลูกที่เหลือแดงที่เหลือก็จะเป็น5 fac เขียว6 fac น้ำเงิน6 fac เหลือง6 fac อะไรประมาณนี้นะคะ คอควายสุดท้ายคอควายมันก็จะเพิ่มมาแค่3และที่เหลือก็จะเหมือนเดิม4ลบ1 factorial 5 factorial 6 fac 6 fac และ6 fac ง่ายไหม อันนี้ แบบฝึกหัดการเรียงเป็นวงกลมนะคะนี่เขาสรุปมาให้ด้วยว่าสูตรที่ใช้เนี่ยใช้อะไรยังไงบ้างนะคะเราอธิบายกันไปแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ